เนี่ยเจียงไฮ้นะครับน่านผมบอกเคยป้านะ ก่อนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางมาที่เจียงไฮ้ที่อำเภอเวียงชัยนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นตลาดถ้านึกถึงบ้านผมอ่ะก็จะเป็นตลาดบ้านซ่านนะครับ วันนี้เรามาดูว่าที่เจียงไฮ้เนี่ยตลาดโลโคเปิ่นจะมีผักหรืออาหารอะไรอย่างขายของเนาะเดี๋ยวเราเดินมาป้ายแม่หนึ่งสวัสดีครับแม่ ขายอย่างนี้ โอ้ผมลุกลุกลุกนานนะอันนี้อย่างนี้ครับ
นอเจ้า
นอ
ใส่ใส่ไก่
โหแล้ว
นอสด
น่านอ่ะน่านบ่มีขายนอแบบนี้ อันนี้คือแม่เอานอมาแล้วก็เอาเอา เอามาซับอีนะ อ๋อเอาอันนี้ปิ้งมาแล้ว ขายสิบ
เอา
อ๋อถ้าถ้าเจียงไฮ้เปิดเอาไปอย่างกินเนี่ยครับ เอาไปแกงก็ได้มันก็
เขาเรียกว่านอเผา
นี่นอเผา อ๋อยายขายเนาะเอาอุดหนุนยายหน่อยหนึ่ง อ่ะเอาเบื้อไปฮือเปื่อนแม่เปื่อนผมแกงนะครับโอ้ยทุกคน
ล้ำนะ
เนี่ยเจียงไฮ้นะครับน่านผมบอกเคยป้านะเปิ่นเอานอมาซับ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 แล้วขายเนี่ยมัดอันเนี้ยอันนี้ห้องหนึ่งมัดไหมเนาะ อ่าเนี่ยสิบบาทนะครับ นี่สิบบาทเอาไปปอแกงเลยเนาะเอาสักสองเนาะ เอาไปปอแกงลูกบาวลูกเมืองน่านมาอ่านี่แล้วก็เปิ่นก็จะมีอันนี้อย่างนี้ครับ
ดอกงิ้ว
อันนี้ อันนี้ดอกเงี้ยวแล้วก็น้ำเงี้ยวเจียงไฮ้เป็นว่าเด็ดว่ะครับมันก็อ่าน้ำเงี้ยวเจียงไฮ้แต่บ่มีน้ำเงี้ยวอันนี้ <laughs> แต่ดอกเงี้ยว <laughs> อ่าสาบาทแม่เนาะเดี๋ยวเราจะอุดหนุนลองไว้นะครับ